แล้วตอนนี้กติกามันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะ ไปแมตช์นี้ได้ไปแมตช์ World Championship ได้ที่หนึ่งได้ไปเลย ไม่กติกาเปลี่ยน ก่อนที่พี่จะมาติดพาราลิมปิก 2024 เนี่ย มันต้องมีการ qualify โดยไม่มีแมตช์สมัยก่อนแค่ World Championship อะอย่างพี่ไป World Championship ทุกครั้งพี่จะได้เหรียญทองทุกครั้ง แต่พี่ก็ยังไม่ติดกติกาใหม่ก็คือ 2024 นี่ก็คือต้องมี ranking เท่านั้นติด1ใน8ตอนนั้นนะคะก็คือใช่คือเก็บแต้มเท่านั้น มันก็ยากยากกว่าเดิมเยอะเลย พอยากกว่าเดิมเยอะเลย มันก็สำหรับแววมันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับตัวเองนะคะแต่จริงๆนักกีฬาอื่นอาจจะไม่คิดแบบนี้แต่สำหรับแววคิดแบบนี้คือฉันต้องได้ทั้งที่แมตช์ 2024 เนี่ยหวังแค่เหรียญเดียว แต่สุดท้ายได้ 3 เหรียญว่าไม่สบายว่าป่วยโชคดีอีกอะค่ะที่โดยการดูแลของการกีฬาแห่งประเทศไทย ตอนนั้นการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะมีไทยเฮาส์ค่ะเขาก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ นักจิตวิทยาแล้วก็หมอแววมีความรู้สึกว่าตอนนี้แววอีก 4 ปีอะเนาะแววก็อย่างที่บอกว่าจะเลิกเล่นพาราลิมปิกอีกสมัยหนึ่งที่สหรัฐเนาะก็ LA 2028 อีกครั้งหนึ่ง